แสนหอม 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 วันนี้ไม่ได้มากินนะ ตัวจะแตกอยู่แล้ว วันนี้เรามาอยู่กับนี่ แสนหอม ยาดมชื่นใจ บอกเลยว่าอันนี้เจอมาแล้วคือดีมาก ส่วนตัวคือใช้ก็เลยอยากจะมาแชร์และแบ่งปันกัน แล้ววันนี้นะเป็นกลิ่นดอกบัวสายด้วย บอกเลยว่ากลิ่นนี้นี่หายากจริง ๆ นี่พอเปิดออกมาแพคเกจจิ้งนี่เป็นลายดอกบัวแบบนี้ โคตรสวย รับรองว่าไม่มีสมุนไพรกระเด็นออกมาติดจมูกแน่นอน ชื่นใจจริงๆเลย การสูดครั้งแรกนะครับ นอกจากความหอมแล้วเนี่ยยังมีความเย็น มันเย็นสดชื่นแล้วมันเย็นแบบผ่านรูจมูกเข้าไป มันทำให้แบบจมูกเราดูโล่งมากเลยเอาจริงๆ ผมดมดูแล้วมันกลิ่นมันดูแบบทันสมัยกว่าแบบยาดมทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยถ้าไม่ได้ขับรถเองนะ เป็นคนเมารถง่ายมาก เพราะฉะนั้นนี่ยาดมแสนหอมเนี่ยช่วยได้ดีมาก บอกเลยว่าช่วยได้ดีมาก ช่วยได้ดีกว่ายาดมที่แบบเป็นหลอดๆอ่ะ บางทีนะปวดหัวปวดไมเกรนตรงเนี้ยพอดมเข้าไปมันช่วยได้มากเลย และคือดมแบบว่า ดมแบบดมอย่างเงี้ยดมแบบตลอดเวลาดมแบบดมได้โดยที่แบบไม่ได้แสบจมูกอะแต่ว่าไอ้พวกไอ้ยาดมที่เป็นหลอดๆที่ผมดมอะปกติอะแสบจมูกมาก <laughs> เวลาดม 3-4 รอบ อันนี้คือกลิ่นมันนวลมากแล้วขอบอกเลยว่าหลังจากที่ผมสั่งอันนี้มาปุ๊บแล้วผมไปหากลิ่นตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นกระปุกเขียวกระปุกเหลืองกระปุกแดงต่างๆอะยังไม่เจอกลิ่นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแสนหอมเนี่ยมันเป็นยาดมที่กลิ่นมันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเองมากเลยนะอันนี้ผมไปอินเสิร์ตข้อมูลมานะเขาบอกว่าเครื่องหอมเนี่ยหอมจากสมุนไพรแท้ๆเลยนะแล้วก็กลั่นกลิ่นเนี่ยกลั่นมาอย่างดีโดยแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญนี่เลขที่โอท็อปเขาชัดเจนถ้าแบบนี้มีการจดทะเบียนรับรองแน่นอนราคาเต็มที่แบบไม่ได้มีส่วนลดไม่ได้มีอะไรเลยนะก็คือตกกระปุกละ50 บาทขายเป็นเซ็ต3กระปุก150แบบนี้ผมว่ามันไม่ได้แพงนะเพราะว่ากระปุกนึงเนี่ยคุณดมได้หลายเดือนบอกเลยว่าใช้แล้วจะติดใจมันผมคือมันอยู่กับผมมาหลายเดือนจนแบบคือต้องหยิบมันมาแบบให้ทุกคนดูว่าแบบมันดีเฮ้ยมันโอเคอะ โอ้ยโคตรชื่นใจ